เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม โอ้ จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆอร่อยจังฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลตทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต อร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อร่อยจัง รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันแล้วใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วย เขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะ ต่อฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆ ขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะร้อนแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่ เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆ แถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในโลกนี้ล่ะ โอ้ มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้ แม่จ๋า นิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่า แทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าขยะแขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆ เออฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ทีละกว่าอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเธอทำลายสุดยอดพริกของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วยฉันได้มาฝรั่งแค่ชิ้นเดียวเอง ส่วนฉันได้มาเป็นพีระมิดละ ต้องอย่างนี้สิฉันโชคดีจัง เยอะมาก
Oh.
ส่วนที่ได้แค่ชิ้นเดียวฮะดูสิตลกจังเลย แล้วไงล่ะขำไปเถอะ โอ๊ยรับไม่ได้ด้วย ทีหน้าเธอนี่เหมือนเดิมเลยเร็วเข้ารีบกินได้แล้วเรารออยู่นะ ก็ได้อย่างนี้ก็ไม่มีนะอร่อยจัง นี่ดูนี่นะจะเป่าลูกโป่ง โอ๊ย
Oh, really?
แม่จ๋า ฮ่าฮ่า โอ๊ยใครถุยใส่ฉันเนี่ยเอามาฝรั่งออกไปนะ โอ๊ยหูของฉันเดี๋ยวฉันช่วยเอง โอ้ไม่นะฉันเอาคิ้วของเธอออกมาด้วยให้ตายเถอะ
Uh-oh.
ทำยังไงดีออสการ์นี่ทำอะไรลงไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง เดี๋ยวฉันทำเองดีกว่า คิ้วกลับมาแล้วยัง โอ้โอ้เย่ พอเธอนั่นแหละ อะไร
What?
ตาเธอแล้ว
Okay.
โอ้จริงด้วยฉันชอบหมากฝรั่งและก็เป่าลูกโป่งได้ดีกว่าทีน่าแน่ๆ คอยดูนะ โอ้โหเธอเห็นนั่นไหม เจ๋ง เฮ้ออสการ์มาจับมันกันเถอะ เอาสิ บูม เอ้ย ฮะตลกจังเลยเธอมีเขาเป็นหมากฝรั่งฉันหัวเราะจะตายแล้ว ไม่มีอะไรตลกเลยนะเดี๋ยวฉันเก็บมันออกแล้วก็กินเหมือนเดิม เฮ้ยจูลี่ เอ๋น่าขยะแขยงอะ ช่างเถอะแล้วเข้านายคือคนต่อไปแล้ว ใช่ เย่ โย โอ้ยเจ็บจังเลยอะสาวๆเหมือนฉันได้รับความบาดเจ็บ เอามือออกไปนะ นี่เป็นหมากฝรั่งของฉันคนเดียว อร่อยจังเลย แต่ เธอชอบลูกโป่งของฉันไหมผูกริบบิ้นไว้ก่อนนะแล้วมันจะเป็นอะไรเจ๋งๆ เฮ้พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยพอเลยอยู่นะ ใช่แล้วผูกเชือกไว้ที่เก้าอี้ของฉันนี่มันสวยงามแน่ โอ้โหเจ๋งจังเลย แต่นานเกินไปแล้ว ต้องรออีกนานแค่ไหนกัน ฉันทำเสร็จแล้ว ในที่สุด โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นสาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ว้าวเยลลี่ลูกตา ส่วนฉันได้เป็นกองภูเขาเลยไม่อยากจะเชื่อ ทีน่าดูสิโจลี่โชคร้ายสุดๆเลยเพราะเธอได้น้อยมาก แล้วไงล่ะแค่ตาเดียวก็สนุกได้ ฉันจะยึดความสุขให้นานที่สุด ฉันชอบมันนะ ข้างในมีไส้สตรอเบอรี่แสนอร่อยด้วย วิเศษไปเลย สุดยอด แล้วเข้าออสการ์ โอ้เย่ฉันกำลังหิวมากๆเฮ้จริงๆแล้วตาฉันนะ โอ้จริงด้วย ฉันมีส่วนปานกลางหมายความว่าฉันได้กินคนที่สองคอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้มันคือเล็บของฉันเองชอบไปล่ะ แถมยังอร่อยมากด้วย สุดยอด โชคดีจังเลยทีน่า ฉันชอบเยลลี่ที่สุด โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับคอของฉัน เออฉันหายใจไม่ออกอะช่วยด้วย โอ้ไม่นะ ขอบคุณนะออสการ์เธอช่วยฉัน อย่าแม้แต่จะฝันเลยตอนนี้ถึงตาฉันมีความสุขแล้วลาลาลา เจ๋งอะอย่าเล่นลูกตามาสุดๆเห็นไม่ได้แล้ว สุดยอดไปเลย เจ๋งอะ หยุดนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน นี่มันของฉันคนเดียว ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ บู จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันมีเยลลี่เต็มปากอะ มาดูกันว่าฉันกินได้กี่ชิ้น
Oh.
สองคนนี้ไม่ยอมอยู่สักทีเลย เราเป็นเพื่อนกันนะแบ่งด้วยสิ แล้วข้าววางมันลง นี่ก็อีกอัน เป็นไงลูกตาของเธอตอนนี้มันอยู่ในปากฉันแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันมีตางอกอยู่ที่หน้าของฉัน แม่จ๋าช่วยฉันด้วย โอ้ว้าวเฟรนช์ฟราย อีกแล้วฉันได้แค่ชิ้นเดียวเองห่วย แม้แต่ขนาดกลางก็ยังไม่อิ่มเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อฉันโชคดีจริงๆฮะจูลี่สวยอีกแล้ว ตลกตายแล้ว อ๋อกลิ่นหอมจัง น่าสงสารแต่กินได้แล้ว จะกินเมื่อไหร่ก็ได้ที่ฉันต้องการอ๋อตอนนี้มี2ชิ้นแล้ว รสเค็มแสนอร่อยเจ๋งอะมาอร่อยมากๆหยุดหัวเราะได้แล้ว
Okay.
กิน ตามใจเธอฉันจะกินเฟรนช์ฟรายกับซอส อร่อยมากใช่ไหมจูลี่ ตอนนี้ฉันจะกินอันที่สอง ฮะฉันรู้แล้วจะสอนบทเรียนให้เขาได้ยังไง แอบใส่ซอสพริกสุดเผ็ดให้เขาตอนที่เขาเผลอไงมันต้องตลกแน่ๆ เจ๋งออสการ์ไม่ทันสังเกตด้วย นี่มันต้องสุดยอดแน่เลย โอ้อร่อยจังเลย ฉันชอบ เผ็ดจังเผ็ดอ่ะ ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วโอ้ รอแป๊บนะฉันรู้ว่าต้องทำยังไงฉันช่วยเธอเอง โอ้เขายังชั่ว ขอบใจนะทีน่า
Thank you.
ไม่เป็นไร หยุดสลัดได้แล้วออสการ์ โทษทีตาเธอแล้ว
Oh.
ฉันมีไอเดียดีๆสำหรับกินเฟรนช์ฟรายของฉันแล้ว เอาซอสมะเขือเทศมาแล้วก็เทลงไปให้เหมือนกับน้ำพุเลย เจ๋งอะมันดูน่ากินสุดๆโอ้ซอสมะเขือเทศหมดแล้ว ให้ตายช่างมันเถอะ แล้วพวกเธอคิดว่าไงเจ๋งอะหยุดเลยนะทั้งหมดของฉัน สุดยอด เธอนี่ตะกะจริงๆโอ้รู้แล้วพนันได้ว่าเธอไม่สังเกตแล้วฉันเข้ามาเป็นสักชิ้นหนึ่งนะ โอ้เกิดอะไรขึ้นมันฝรั่งติดคอฉันเลย โอ้ไม่นานแล้วแป๊บนึง ฉันต้องมันออกมาเดี๋ยวนี้แหละ โอ้เจ็บจังฉันคิดว่าไม่ต้องก็ได้อะ มานี่เลยหัวขโมยย่า โอ้ยมันไม่ได้ผลนะโอเคเป็นไงเป็นกัน โอ้ย ออสการ์เป็นเพื่อนนายคนเดียว ขอบคุณนะที่ช่วยทีน่าฉันเกือบตาย ฉันได้โดนัทเซ็งจังที่มีแค่ชิ้นเดียวโอ้โหฉันกำลังเห็นอะไร ใช่แล้ว เจ๋งอ่ะโชคดีจัง โอ้โห ดูนี่สิฉันมีภูเขาทั้งลูกเลยในสุดฉันก็โชคดีใน challenge แล้ว ไม่อยากจะเชื่อ เจ๋งอ่ะ ใช่แล้วมีความสุขทุกคนเลย เอามือไปนะ มันสำหรับฉัน เริ่มได้แล้วทีน่า ก็ได้ โอ้ไอเดีย เพราะว่าฉันมีโดนัทแค่ชิ้นเดียว เราจะกินเหมือนอยู่ในร้านอาหาร ด้วยส้อมและก็มีด ขอฉันอร่อยนะทุกคน สิ่งที่สำคัญคือต้องกินอย่างสวยงามและปราณีต นี่มันสุดยอดมาก เราไม่ได้อยู่ในร้านอาหารนะเลิกว่าได้ไหม ขอบคุณนะทุกคน เอาบิลมาได้ เร็วเข้าลูกหมูถึงตานายแล้ว โอ้เยสจะกินโดนัทเหมือนในร้านอาหารเหมือนกัน เอาไม่นะนั่นมันเกินไปแล้ว ก็ฉันห้ามใจไม่ได้ไงล่ะ ไม่สำคัญแล้วสิ่งสำคัญคือรสชาติของมันนี่มันไม่เสร็จจริงๆยังเหลือเศษอยู่ฉันต้องกินด้วย โอ้ยน่าขยะแขยงหมูชัดๆฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะ ก็ใช่แล้วไงฉันก็เหมือบหมดแล้ว โอ้ยังมีโดนัทอีก อย่าแต่ต้องนะพอได้แล้ว โอ้สวยจังเลยนี่มันบ้าไปแล้ว จูลี่กินน่าอร่อยจัง เจ๋งอะ
Oh.
โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาสร้างหอคอยสูงๆจากโดนัทกันมันต้องเจ๋งแน่ๆ โอ้วิเศษไม่อยากจะเชื่อเลยเธอเก่งมากจูลี่ โอ้ไม่นะอย่าทำแบบนั้นอย่าเขย่าโต๊ะฉันรับเองรับเองรับเองอ้า อุ๊ย เธอเจ็บหรือเปล่าจูลี่ ฮะในขณะที่เธอไม่มองเราสามารถขโมยโดนัทได้สัก 2-3 อัน เมื่อกี้มันตลกมากฉันไม่เป็นไรนะกินสิทุกคน มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอเปิดเลยเข้า นิกอยากเปิดเป็นคนแรก ว้าวมันคืออมยิ้มเยี่ยมไปเลยเอาไม่นะมีแมลงสาบอยู่ข้างใน นิกนายต้องกินมันนายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกนะ
Uh-huh.
ก็ได้ก็ได้จะลองดูแต่แค่นิดเดียว โอ้ย อมยิ้มอร่อยมากๆเลยฉันชอบอ่ะสุดยอดอยากกินให้หมดเลยคริสตี้เปิดได้แล้ว ไม่นะมันคือระเบิดเอาไปเอาไป เกิดอะไรขึ้นมันระเบิดอะ นิกฉันกลัว โอ้ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย แต่จะออกมาได้ยังไงนิก อะไรนะอ๋อ ฉันต้องกด ก็ได้มาลองกัน มันได้ผล มีบางอย่างออกมาด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกินกัน มันคือสเปรย์รสเปรี้ยวหวาน เจ๋งอะฉันชอบฉันจะกินมากกว่านี้โอ้ยเปรี้ยวจังเลย โอ้ย ขอฉันลองบ้างได้ไหม ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลย ช่างเถอะกินขนมของตัวเองก็ได้ โอ้ยอยากกินมากกว่านี้อะไร ไม่เหลือแล้วอะโหยของอร่อยหมดเลยตลอดเลย มันทำให้ฉันเศร้าหยุดหัวเราะได้แล้วนะฉันเพื่อนนายนะลืมหรือเปล่าเนี่ย นายไม่ควรหัวเราะฉันแบบนั้น ฉันต้องการขวดเปล่าแล้ว ไอศครีมอร่อยจังเลยฉันชอบมาทำโคนเล็กๆกันเถอะ โอ้ไม่นะมันคือระเบิด ฮ่า แต่แปลกจังมันไม่ระเบิดอะทำไม อ๋อรู้แล้วมันแค่ของเล่น ทิ้งไปดีกว่ามาทำไอศครีมโคนต่อกันเลย สมน้ำหน้าตะกละ เดี๋ยวก่อนนะฉันกินอมยิ้มหมดแล้วแล้วแมลงสาบอยู่ที่ไหนอะ เอ้ยมีแมลงสาบอยู่ในปากฉันไม่นะ อะไร มีแมลงสาบอยู่ไหลฉันเอามันออกไปนิกฉันเกลียดแมลง มาหาคำตอบกันว่าในครั้งนี้มีอะไรใต้ฝารีบเปิดเลยคริสตี้อยากเป็นคนแรก โอ้มันคือของเล่นที่มีลูกกวาดสกิทเทิลส์เจ๋งรีบลองเลยคริสตี้ โอ้สกิทเทิลส์สีฟ้าดูน่ากินมากๆอร่อยจริงๆด้วยแล้วนิกล่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ รีบเปิดได้แล้วเร็วเข้า แต่ก่อนอื่นต้องรอจนกว่าคริสตี้จะกินขนมจากปากฉลามจนหมดก่อนนะ ใกล้หมดแล้ว อ๋ออันสุดท้ายแล้ว อร่อยจังเลยฉันชอบ ฉันก็อยากลองบ้าง เอาล่ะ โอ้ยฉันถูกฉลามกัดด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยเอามันออกไปเอามันออกไป ดีมากเจ้าฉลามเก่งมากจับหัวขโมยได้ด้วย นี่เปิดฝาของนายสิอย่ามาขโมยขนมฉันนะ ก็ได้จะเปิดเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันคือบลูชีสเหม็นๆนะแย่ที่สุดเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ โอ้แต่ฉันไม่มีทางเลือกทำได้แค่ต้องกิน มากัดคำเล็กๆก็ได้ น่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ เอ้ยอย่ามาบังคับฉันนะคริสตี้ แต่รู้ไหม ฉันนึกอะไรได้แล้ว เฮ้อฉันสามารถกินมันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย แต่เธอได้รับผลที่ตามมานะคริสตี้ ผลที่ตามมาเหรอ เห็นไหม เอวน่าขยะแขยงอันนี้ ฮะแบบนี้แหละฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีหมากฝรั่งอยู่ด้วยนะนี่ไงหมากฝรั่งรสมิ้นท์ ต้องเคี้ยวให้ลมหายใจมีกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนถุงเท้าก่อน ทีนี้ก็ยังชั่วแน่ นิกต้องได้รับบทเรียน ฉันมีไอเดียแล้วแผนสุดเจ้าเล่ห์นิกฉันมาเพื่อกักตัวนาย เราได้รับแจ้งว่าบุคคลอันตรายที่หน้าเหมือนนายนะ ฮะสุดยอดฉันรู้แล้วว่าเขาต้องกลัว ได้เวลาค้นหาว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ มันคืออะไรนะแสดงให้เราดูได้แล้ว โอ้นิกได้เยลลี่ Juicy Drop สุดยอด มันต้องอร่อยมากแน่ๆในนี้มีเยลลี่แล้วก็น้ำเชื่อมรสเปรี้ยวที่เราสามารถใช้จุ่มลงไปได้ แล้วข้าคริสตี้ต้องอิจฉาแน่ๆโอ้ไม่นะออกไปคริสตี้ฉันไม่แบ่งหรอกเปิดฝาของเธอได้แล้วฉันจะกินเยลลี่แสนอร่อยของฉัน จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมกัน เปรี้ยวๆหวานๆโอ้เจ๋งอะ โอ้คริสตี้ต้องการอะไร งั้นมาดูกัน โอ้โหฉันได้มันฝรั่งทอดทาคิสสีน้ำเงินมันอร่อยมากๆฉันอยากลองแล้วล่ะ ทำไมถึงแกะไม่ออกอะเราเข้าสิ แย่จังเลยถุงเหนียวมากไปไม่ออกเลย โอ้ยเอาสำเร็จแล้วโอ้นิก ไม่นะมันเป็นของฉันอย่าฝันเลย
Nuh-uh.
ฉันจะกินคนเดียว มันเป็นของฉัน อร่อยมาก โอ้เผ็ดด้วยอะ แต่ฉันไม่อยากกินแล้วแต่ว่าฉันนึกว่าเราจะแกล้งนิกยังไง
Hmm.
ใช่แล้ว นี่นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากทีนี้เราก็สามารถมันฝรั่งทอดทาคิสไปเป็นกับเยลลี่ได้แล้ว มันดูเหมือนกันมาก จนดูไม่ออกเลยว่ามันถูกสลับนะ ฉันอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะทำยังไงเมื่อกินมัน คริสตินไม่มีอะไรเลยนะช่างเธอมากินเยลลี่ของฉันดีกว่า ฉันจะกินทั้งหมดทีเดียวไปเลย ดูนั่นสิคริสตี้ฉันกินทั้งหมดในครั้งเดียว ฮะมันต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ไม่นะทำไมเยลลี่ถึงเผ็ดขนาดนี้โอ้ยปากของฉันลุกเป็นไฟแล้ว อ๋อไม่นะนี่ไม่ตลกแล้วเราต้องดับไฟให้นิก ฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อนเราแป๊บนึงนะเอาถังดับเพลิงมาด้วยแต่ว่าฉันใช้ไม่เป็นนะมันต้องกดตรงไหนเนี่ยใช่แล้วตรงนี้แหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำได้แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอกนะฉันต้องกินเยลลี่หลังจากเรื่องเครียดๆนะ อ๋อนี่อ๋อ แบ่งกันได้ มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้แล้วมันคือเครื่องกดลูกกวาดหรือเปล่ากับมันฝรั่งเออดูแปลกๆงั้นมาเริ่มจากลูกกวาดกันเถอะนะเดี๋ยวเข้านิกกดออกมาเม็ดนึง มันต้องอร่อยมากแน่
Yes!
ๆเย้ ฉันอยากลองมากๆเจ๋งอะ แล้วตอนนี้ก็ตาคริสตี้มาลองมันฝรั่งกัน เธอคิดว่าไง เห็นแล้วว่าเธอไม่ชอบ ใช่แล้วมันฝรั่งดิบจะอร่อยได้ไงล่ะถ้าไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายเหรอจริงด้วย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเหมือนเฟรนช์ฟรายกัน ฉันใกล้เสร็จแล้วนิกถอยไปไกลนะ
Hmm.
ดูนี่สิเฟรนช์ฟรายสีน้ำเงินแสนน่ารักที่ฉันทำออกมา หลังจากนั้นก็เอามันไปทอดให้สุก ใส่มันฝรั่งทอดลงไปในน้ำมันร้อนๆ มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นเราก็รอสักหน่อย และก็เรียบร้อย น่าจะสุกแล้วล่ะ ทีนี้ก็แค่เหลือต้องชิมเท่านั้น แล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายบนจานให้สวยงาม และเท่านี้มันก็สวยแล้วล่ะ นิก นายเป็นเพื่อนฉันก็จริงนะ แต่ฉันไม่แบ่งหรอก มันฝรั่งไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำแต่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย โอ้ยโอเค ฉันจะกินลูกกวาดของฉันก็ได้ มันไม่เยอะมาก อร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถเป่าหมากฝรั่งได้ด้วย โอ้ไม่นะ ลูกโป่งแตก ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะหยุดหัวเราะแล้วนะคริสตี้ ไม่ตลกเลยนะ กินหมากฝรั่งของนายไปเลย จะกินลูกกวาดของฉัน แต่ฉันหย่อนไม่ลงห่วงอะแล้วเข้า โอ้ยทำไมไม่สำเร็จเนี่ย เมื่อกี้ฉันยังลอยลงได้อยู่เลย ฉันต้องการขนมอะแล้วเข้า ฉันอยากกิน โอ้ไม่นะ ฉันทำขนมหกหมดเลย นายลองเฟรนช์ฟรายได้นะ ฉันจะท้ายแล้ว กินเลย โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่แล้ว อะไรอยู่ใต้ฝานะ ว้าว มันคือหัวใจสีฟ้า ไม่ธรรมดา แล้วนิกล่ะ โอ้ ขนมเต็มถังเลย เยี่ยมมาก แล้วคนแรกจะเป็นของคริสตี้ โอเค แต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอะกลิ่นก็น่ากินดีนะ แต่มันแย่มาก รสชาติแปลกๆ มันคืออะไรเนี่ยโอ้ยไม่จริงนะ มันคือสบู่ ฝันร้ายชัดๆ ฉันกินสบู่ไปจริงๆอะโอ้ไม่นะ ฉันจะเสกออกมาเป็นสบู่
Oh my god.
ส่วนฉันได้ลูกกวาดแสนอร่อย มาลองกันเลย อร่อยจัง ฉันชอบมากๆ ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้ ดีอะคริสตี้หยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะฉันไม่แบ่งหรอก เดี๋ยวฉันแสดงก่อนเล็กๆให้เธอดู เฮ้ย เอาขนมของฉันมานะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว จะหั่นสบู่ให้เป็นเหมือนลูกกวาดแล้วเอาไปให้นิกกัน เขาต้องกินมันแล้วดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันคือสบู่นะ ฉันจะเอาสบู่ให้เขาแล้วก็เอาขนมจริงมาเอง มาดูกัน ดูน่ากินมากๆ หวังว่านิกไม่สังเกตนะ โอ้ดีจังเลย สิ่งสำคัญคือลองแกล้งทำเป็นว่ากินของไม่อร่อยอยู่นะ ได้เวลาของลูกกวาดชิ้นต่อไป เอ้ย เหลือแค่2 อันเองเหรอ น่าเสียดาย งั้นมากินกัน แต่ทำไมรสชาติเหมือนสบู่อะออกเป็นฟองสบู่ได้ยังไงอะ What? โอ้ไม่นะคริสตี้สลับสบู่กับขนมใช่ไหมเนี่ย ทำได้ยังไงกัน มันคือลูกกวาดของฉันนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ไม่ต้องห่วงนะนิก เดี๋ยวฉันแสดงให้นายดู แค่เราใช้เวลานิดหน่อย เอาขนมสบู่มาใส่ในแก้วน้ำแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็สามารถเป่าฟองสบู่กันได้แล้ว ดูสิ
What?
แบบนี้ เห็นไหมฟองสบู่สวยๆเยอะเลยนายอยากลองไหม เอาสิอยากลองเจ๋งไปเลย ว้าว ขอบคุณนะคริสตี้